เอ้ยยังไม่เฮ้ย มันเหนียวไว้ผมนะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะพาเหรดกีฬาสีโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนานะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก อ่าขบวนพาเหรดตอนนี้นะครับสีแดงเคลื่อนที่เข้าสู่สนามนะครับโอ้โหการแต่งกายนะครับผู้ถือป้าย สีแดงนะครับ สีเหลืองอร่ามเลยสีทองครับ อ่ามาตามมาด้วยสีขาวนะครับ ตามมาด้วยสีขาว
นักเรียนก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะบ่งบอกถึงความตั้งใจ ในการฝึกซ้อมมาอย่างสวยงามเลยนะคะ
มากๆเลยนะครับตอนนี้กำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามแล้วนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี้เป็นโรงเรียนสถานสีขาวระดับเงิน และกำลังจะส่งสถานศึกษาสีขาวในระดับทองเร็วๆนี้นะคะ ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนี้นะคะ ได้ที่กองอำนวยการนะคะ ประชาพัฒนาประจำปีการศึกษา สองพันห้า
อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับพอดีผิดพลาดนิดนึง อ่า อ่านักกีฬาตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ตรง
นักกีฬา กลับหลังหัน
ผู้มีเกียรติทุกท่านเตรียมตัวเคารพธงชาติ ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ เพื่อความเป็นเอกราชและความเสียสละของประเทศไทย ธงขึ้น ตรง นักกีฬา กลับหลังหัน กับผมนายเพทายสมัญญาตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา
ดิฉันนางพนิดาสมัครสมานตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาค่ะ
รับมอบหมายจากคณะกรรมการจัดงานท่านปรีชาศรีโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีท่านประธานในพิธีประจำแท่นรับกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ
ภายในโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาส่งของการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ และก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าแถวที่ด้านหลังท่านประธานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีท่านปรีชาศรีโสดา ที่เคารพอย่างสูงข้าพเจ้านายเกรียงไกรกาการดี ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันครูนักเรียนโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาซึ่งการแข่งขันกีฬากีฬาภายในได้จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สอง เพื่อฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีมีน้ำใจนักกีฬารู้จักแพ้ชนะรู้จักอภัย สาม เพื่อให้เรียนหันมาสนใจทางด้านกีฬา สี่ เพื่อให้เรียนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ ห้า เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ หก เพื่อให้เรียนรู้จักวางแผนในการทำงาน การแข่งขันกีฬากีฬาภายในประกอบด้วยคณะสีสองสีก็คือสีแดงและสีขาว มีรายการแข่งขันประเภทกีฬากีฬาอยู่ห้าประเภท ได้แก่การแข่งขันฟุตบอล วอลเลย์บอล แชร์บอล ตะกร้อ และกีฬา เพื่อให้การแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากีฬาภายในของโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อความเป็นสิริมงคลและกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้อง สืบไปขอกราบเชิญครับ
ท่าน เกรียงไกร กลักการดีกับผมนายปรีชาศรีโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน การแข่งขันกีฬาสี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมเรียน ชั้นประถมจนจบนะครับก็คือโรงเรียนบ้านผือแห่งนี้นะครับ นับเป็นความภาคภูมิใจและก็ชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คณะกรรมการได้จัดงานกีฬาสี ให้นักเรียนได้ร่วมกันแข่งขันกีฬา ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬา อันจะก่อเกิดความสามัคคีและมีพลานามัยสมบูรณ์ สามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่ทราบกันในปัจจุบันนักเรียนและเยาวชนมักมีปัญหาในเรื่องยาเสพติด มัวเมาอบายมุข ไม่สนใจกับการเล่าเรียนทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬาจะทำให้นักเรียนมีโอกาสได้ออกกำลังกายแสดงออกในทางที่ถูกที่ต้อง และห่างไกลยาเสพติดในที่สุด ผมขอฝากนะครับว่า ในการแข่งขันกีฬาก็ต้องมีแพ้มีอภัยแล้วก็ อยาก พูดในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งนะครับ ชุมชนของเราเป็นชุมชนใหญ่นะครับผู้ปกครองวันนี้มาเยอะ สิ่งที่จะพัฒนาโรงเรียนได้นะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของครูครูมีหน้าที่สอนหนังสือนะครับการพัฒนาในโรงเรียนของเราก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องเข้ามาร่วมเข้ามา สืบสาน เขาเรียกว่า มาก่อเกิดการพัฒนานะครับเพื่อให้บุตรหลานของเรานี้นะครับ มีสถานที่ ที่น่าเรียนมีความพร้อมที่จะให้เขาได้พัฒนานะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จ ลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ในเดือนที่ส่งท้ายปีหกหกนะครับ และก็จะ ต้อนรับปีหกเจ็ดในไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ผมก็จะขออวยพรส่งท้ายในวันนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขออาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับ ให้พวกเรานะครับ ขอให้ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้พบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพดีทั้งกายและใจกันทั่วทุกคนครับ ขอเปิดการแข่งขัน กีฬาสีโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับลั่น
ยืนกัน เอ่อ ประหลัดเดือ
ครับ ขอ เรียนเชิญทุกท่านนะครับมายืนที่กองหน้าการ
บ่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 ต้องมีหยังครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อายุ สิบสอง ปี บิดาชื่อนายกฤษณะเชื่อวัฒนะ ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป มารดาชื่อนางสาวจันยาตามชัย ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป น้องเยลเป็นบุตรคนที่สอง ประวัติการศึกษา ระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษา ได้ศึกษาที่โรงเรียนบ้านผือประชา คุณครูปิยวรรณลอดทอง เด็กชายกัสมาชวัฒนะ มีผลการเรียนในระดับดีมาก ประวัติด้านกีฬา เด็กชายกัสมาเชื่อวัฒนะ เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหลายประเภท เป็นนักกีฬาที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมที่น่าจับตามอง รวมทั้งได้ร่วมเข้าการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เช่น รายการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน น้องหินครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการแข่งขันหนุ่มเทอร์โบครับครั้งที่สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
สัญลักษณ์ของการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเยลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก อายุ หกสิบ ปี สมรสกับนายสุริยาธิราธรรม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแค่ดอนหนองบัว ข้าราชการบำนาญ ประวัติการศึกษา จบระดับการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนอุดมวิทย์ จบการศึกษาระดับมัธยมต้นและมัธยมปลาย จากโรงเรียนรัตนบุรี จบการศึกษาระดับอุดมศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรทางการศึกษาชั้นสูง และปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูสวนดุสิต จบการศึกษาระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษาจากวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีเทิร์นอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน รับราชการครูอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านโพ โพศรีวิทยา อำเภอศรีขอรภูมิ จากนั้นได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านก้านเหลือง อำเภอโนนาราย และย้ายไปดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านสร้างบก ปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนา ประวัติด้านกีฬาและกีฬา เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันดังนี้ กีฬาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รายการวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร รายการวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร และรายการแข่งขันกระโดดสูง อายุไม่เกิน สิบหก ปีหญิง ในด้านของการแข่งขันกีฬา ท่านได้เป็นตัวแทนนักบาสเกตบอลหญิง รุ่นมัธยมต้นและมัธยมปลาย โรงเรียนรัตนบุรี และได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหลากหลายรายการ อาทิเช่น เข้าแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมวิทยาลัยครูสวนดุสิต กีฬารัตนโกสินทร์โดยได้ทำการแข่งขันที่กีฬา ราชมังกีฬาสถานกองทัพบกกรุงเทพมหานคร ก็จบไปแล้วนะคะประวัติ นักกีฬาอาวุโสซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะคะได้เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆนักเรียนและเยาวชนของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ลำดับต่อไปขอเชิญ นักกีฬาธงสีนะคะสีแดงสีขาวและก็ธงโรงเรียนรวมกันเพื่อกล่าวคำปฏิญาณค่ะ
ตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้านางเพ็ญใจธิราธรรม
ข้าพเจ้าเด็กชายเดนิส พุ่มทอง
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณตนว่า
ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณตนว่า
จะเข้าร่วมการแข่งขัน
จะเข้าร่วมการแข่งขัน
ซึ่งณที่นี้
ซึ่งณที่นี้
ข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะทำการแข่งขัน
จะทำการแข่งขัน
และเคารพ
และเคารพ
กฎกติกา
กฎกติกา
และแสดงตนเป็นนักกีฬา
และแสดงตนเป็นนักกีฬา
ได้รู้
ได้รู้
ถึง
ถึง
การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
และจะนำดำเนินไป
และจะนำไป
เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ
เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ
สืบไป
สืบไป
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านนักกีฬา
นะครับ นักกีฬาเตรียมสวนสนาม ตรง
ริ้วขบวนพาเหรดกำลัง เกียรติจาก แขกผู้แพ้ร่วมเชียร์นะคะ กีฬาสีนำดำเนินกิจกรรมการจัดกีฬาสีเองนะคะแนะนำและปรึกษาเท่านั้นนะคะนอกนั้นนักเรียนเขาได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงนะคะ Active Learning ค่ะเป็นทักษะที่จำเป็นมากนะคะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รู้จักการทำงานเป็นกลุ่มนะคะวางแผนกำหนดตัวนักกีฬานะคะจัดการแข่งขันเองนะคะ
จากขบวนพาเหรดนะครับที่กำลังเข้าสู่กองบริการณตอนนี้นะครับคทากรไม้หนึ่งนะครับ เด็กหญิงกวิศราบุญมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งนะครับ คทากรไม้สองนะครับเด็กหญิงวัชราพรเทพมณี นักเรียนระดับชั้นป หกทับหนึ่งครับ คทากรไม้สามเด็กหญิงเกตมณีจันเอี่ยมนะครับ นักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งเช่นเดียวกันครับ สำหรับขบวนดุริยางค์นะครับเป็นนักเรียนระหว่างระดับชั้นป สี่ ถึงป หก นะครับ ได้ทำการฝึกซ้อมจนสามารถ นำพาขบวนพาเหรดเดินได้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ สำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับ เด็กชายกันรพีทิพย์ปทุมนะครับ และเด็กหญิงเบญจพรใจดี ผู้ถือธงโรงเรียนนะครับเด็กชายเดนิสเพิ่มทองนะครับ ผู้ถือพานพุ่มนะครับเด็กหญิงรัศมีศรีรักษ์แล้วก็เด็กชายภัคพงษ์ชูชัยนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นขบวนธงชาติธงตราสัญลักษณ์นะครับ ป้ายสีธงสีอ่าต่อไปจะเป็น
ค่ะ ตามด้วยป้ายรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะเพราะว่ามิตรภาพยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะนะคะน้องๆป หนึ่ง กับป สอง น่ารักมากเลยค่ะตามด้วยดรัมเมเยอร์สีแดงนะคะนำโดยเด็กหญิงสลันรัตน์จันงอมเด็กหญิงอโรชาเรืองพุทธ เด็กหญิงกนกกรกนกวรรณาและเด็กหญิงนรินทิพาชัยพรค่ะ ผู้ถือป้ายสีแดงนะคะ เด็กชายกัลพีทิพย์ปทุมค่ะสวยงามมากเลยมาในชุด อ่าต่อด้วย ขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะโรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนสถานศึกษา สีขาวนะคะตอนนี้อยู่ในระดับเงินนะคะเรากำลังส่งระดับทองในเร็วๆนี้นะคะ
อ่าต่อไปรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์สีขาวนะคะเด็กหญิงออนปิยาพุทธาเด็กหญิงชนทิชาบุญชมพูและเด็กหญิงสุธิดาสืบศรีนะคะ
ขาวนะครับ
ผู้ถือสีขาวเด็กหญิงสลัดนินจันทร์ค่ะ ตามด้วย ตามรอยพ่อนะคะตามราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโรงเรียนของเราได้ส่งเสริมทักษะอาชีพและก็ทักษะชีวิตให้กับนักเรียนนะคะ โดยมีฐานการเรียนรู้นะคะให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามด้วย ระดับปฐมวัยนะคะน้องอนุบาลของเราน่ารักมากเลยดรัมเมเยอร์น้อยตัวน้อยๆนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับริ้วขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านผือประชาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาในความพร้อมมากนะคะ ปีนี้ ยิ่งใหญ่อลังการสมกับความตั้งใจของลูกๆนักเรียนนะคะ เตรียมความพร้อมเองนะคะ มีความตั้งใจมากในการฝึกซ้อมนะคะ นี่คือผลลัพธ์ของการที่เด็กๆเขาได้เรียนรู้ผ่านการลงมือครูเป็นแค่โค้ชและที่ปรึกษาให้เท่านั้นนะคะ
ครับ ขบวนพาเหรดก็เดินทางออก จากสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่าขบวนแต่ละสีนะคะลูกๆนักเรียนเดินเข้าเต็นท์ประจำหน่วยสีของตัวเองเลยนะลูกไปพักผ่อนดื่มน้ำนะคะ อ่ารายการต่อไปเราจะเป็นการแสดงนะคะเปิดงานกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านผือซึ่งเรา